กรนิราชทำนองสนอกดังนี้ค่ะถึงโรงเรา่าเต้ากลันควันขมุงมีคันพงผูกสายไว้ปลายเสาโอ้บาปกรรมน้ำนรกเจียวอกเรา นําไหทำบุญบวชกรวดน้ำขอสําเร็จพระสันเพชรโพธิญยาณประมาณไม้ถึงสุราพารอดไม่วมดาย ไม่ใกล้ไกลแข่งมืนก็เกินไปไม่เมาเราแล้วแต่เรายังเมารักสุดจะหักห้ามจิตคิดชะนายถึงเมาเราเชาสาย ก็หาไปแต่เมาใจนี้ประจําุุกคําคือ